ekaun channel วันนี้ขอเสนอวัตถุปริศนา
มาได้ยังไง
เจอร์ซี่ ekaun channel
ผิดครับ
อะไรเนี่ย
เอกอัน ชีนอล
แปลว่าอะไรวะเฮียชีนอ
อันนี้มาจากฮ่องกง
ทำไมอ่ะเซินเจิ้น
เวลาพูดไม่ชัด
อ๋อ
ekaun channel
เอางั้นเอาใหม่
โอเค
วันนี้ขอเสนอวัตถุปริศนาเนี่ย
คือ
ekaun channel
ekaun channel
เจอร์ซี่ limited edition
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก
ซูมตรงนี้ซูมตรงนี้
ไฮคัทไฮคัท
ให้คัก เกือบดีแล้วนะมึง
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
ขอบคุณมาก
เกือบดีแล้ว
เกือบดีแล้ว
วันหลังถามกูก็ได้
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์หรอกไม่ต้องเซอร์ไพรส์ขนาดนี้
ถามกูนิดนึง กูไม่ต้องการเซอร์ไพรส์กูต้องการความถูกต้อง
แต่กูตั้งชื่อรุ่นให้แล้วนะ ekaun channel
ekaun channel มาแล้วครับ
ไปอุดหนุน